เอาแล้วครับต่อไปชุดที่3นะครับ
กรรเชียง 50 เมตรชาย ชุดที่ 3 ลู่ที่ 1 กนกพัชรัตน์ ฮอกแอคสวิมมิ่งอะคาเดมี่ ลู่ที่ 2 ปฏิพล มทบ 39 ลู่ที่ 3 คุณคุณ SS พิษณุโลก ลู่ที่ 4 ธีรวิทย์ ฮอกแอคสวิมมิ่งอะคาเดมี่ ลู่ที่ 5 ธีรพัฒน์ ฮอกแอคสวิมมิ่งอะคาเดมี่
เอาละครับ
ลู่ที่ 6 ณัฐวี
ทีมออกแอกนี่เป็นทีมใหญ่นะครับ
กองทัพรุ่นที่ 3 ดงภูเกิด
ทุกชมรมนะครับในจังหวัดพิษณุโลกนี่ส่งการแข่งขันนี่ทั้งหมดนะครับไม่มีนักกีฬาท่านใดที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ เพราะมันเป็นการชิงแชมป์แห่งจังหวัดพิษณุโลกเท่านั้นนะ เอาละฮะ หมวกส้มนะครับลู่สี่ ออกตัวแล้วครับ ไปแล้วครับ ลู่หนึ่งครับโอ้โหหมาตีนต้นครับออกแอกครับ รู้เลยครับใส่หมวกแบบนี้ นำด้วยนะครับลู่หนึ่งนะครับตามมาด้วยลู่สามนะครับ สับแขนอย่างเดียวครับ ตามมาด้วยหมวกส้มนะครับ ลู่สี่เข้าเส้นชัยกลับตัวมาไม่ใช่เข้าเส้นชัยครับกลับตัว ใส่สุดอย่างเดียวครับ50 เมตร สุดท้ายแล้วครับ20 เมตร พ่อคุณแม่เชียร์ครับสุดใจ เอาแล้วฮะ เอ้าลู่สามขึ้นมานำครับลู่หนึ่งล่วงลงไปครับหมดแรง ตามมาด้วยเสื้อหมวกส้มอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ น้องหมวกส้มแบบขออีก5 เมตรได้ไหมครับ
กรรเชียง 50 เมตรชาย ชุดที่
อีก5 เมตรเจอกันครับ
4ลู่ที่ 1 ณัฐธี SS พิษณุโลก ลู่ที่ 2 กิติพัฒน์ S.